ทักทายทุกๆคนเด้อจ้า เดี๋ยวมื้อนี้แอนสิพามาอ่อมเนื้อค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องแกงที่เฮาสิใส่ตำเนาะค่ะก็สิมีกระเทียมพริกหอมแดงตะไคร้ค่ะ ส่วนใบบักกูดกับข่าเอาไว้ใส่ในแกงเนาะค่ะ
ส่วนผักใส่อ่อมมื้อนี้ก็สิมีผักชีลาวผักกันจองแล้วก็ใบชะพลูค่ะ
เดี๋ยวมาตำเครื่องแกงกันก่อนเลยค่ะ แอนจะเอาพริกหอมแดงกระเทียมตะไคร้มาตำแบบนี้ค่ะตำบ่ต้องละเอียดมากเด้อค่ะโขลกไปหยาบๆพอแค่ตำเครื่องแกงก็หอมมากแล้วค่ะ หน้าตาเครื่องแกงที่ออกมาก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ หลังจากนั้นแอนก็สิเอาเนื้อกับเครื่องแกงค่ะ มาคลุกใส่กันค่ะ คนให้เนื้อกับเครื่องแกงเข้ากันเนาะค่ะ มันค่อยสิบ่คาว ใส่ข่ากับใบบักกูดลงไปนำค่ะ เพิ่มความหอม แถมดับคาวได้พร้อมจ้า เปิดไฟกลางค่ะ แล้วก็คั่วทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้จ้า คั่วไปเรื่อยๆ จนว่าเนื้อเปลี่ยนสีแอนสิเทน้ำปลาร้าลงไปค่ะ คั่วใส่กันมันจังเข้าเนื้อดีจ้า อย่าเพึ่งใส่หลายเด้อค่ะ ใส่ไปจักทัพพีหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปปรุงเพิ่มจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วแอนสิเติมน้ำลงไปค่ะ ผู้ใดมักแบบซดน้ำก็ใส่หลายได้ค่ะ ผู้ใดมักแบบคลุกคลิกก็ใส่หน่อยๆจ้า มื้อนี้แอนอยากซดน้ำค่ะ
ค่ะ
แอนใส่น้ำไปขวดครึ่งขวดน้อยเด้อจ้า
ค่ะ
แอนซิมรสชาติเบิ่งแล้วบ่นัวค่ะ แอนเลยใส่น้ำปลาร้าไปอีกหนึ่งทัพพีจ้า หลังจากนั้นแอนก็ใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยค่ะ
หลัง หลังจากนั้น
คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ซิมรสชาติเบิ่งอีกรอบนึงค่ะ ยังบ่นัวปานใดก็เติมน้ำปลาลงไปตามด้วยผงชูรสเวลาแอนเฮ็ดแนวกินแอนสิค่อยปรุงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแอนบ่มักกินรสชาติเค็มจ้าท้ายด้วยโรยข้าวคั่วหอมๆค่ะ
ปิด
จังหวะนี้หอมคักหอมแน่จ้าทุกอย่างให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
คน ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ผู้ใดบ่กินเนื้องัวก็สิเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่ก็ได้เด้อวิธีทำก็เฮ็ดแบบเดียวกันนี่ละจ้าเคยเด้อค่ะ
ค่ะ เช่น
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้แอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้แอนแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ค่ะ